ต่อไปเมื่อท่านไหนเกิดอัปเดตข้อมูลหรือเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยไปแล้ว เกิดเข้ามาหน้านี้พบกับตัวหน้าตา pop-up แบบนี้นะคะแจ้งเตือนต่ออายุสมาชิกนั่นหมายถึงว่ารหัสสมาชิกของพี่ๆจะหมดอายุในอีก1เดือนข้างหน้านะคะตัว pop-up เนี้ยหรือกล่องข้อความเนี้ยจะแจ้งเตือนล่วงหน้า1เดือนนะในการหมดอายุของพี่ๆสมาชิกนะคะแล้วก็พี่ๆสมาชิกสามารถติดต่อทำการต่ออายุได้ที่ฝ่ายการตลาดหรือว่าฝ่ายขายหรือน้องๆที่พี่ๆมีการดีลงานเป็นประจำนะสำหรับการต่ออายุก็คือขึ้นอยู่กับแผน PA ที่เลือกนะคะพี่ๆสมาชิกมีการเลือกแผน PA แผนไหนก็ให้ทำการโอนค่าเบี้ยที่ต้องการต่ออายุเข้ามาแล้วก็ส่งให้กับน้องๆสาขาน้องๆฝ่ายขายหรือว่าฝ่ายการตลาดก็ได้นะคะเพื่อทำการต่ออายุนะ โดยการต่ออายุล่วงหน้าเนี่ยเราจะต่อ1เดือนอย่างเช่นพี่ๆสมาชิกหมดอายุในวันที่10เดือน2ถ้าเกิดต้องการต่ออายุล่วงหน้า1เดือนพี่ๆสมาชิกจะต่อได้ไม่เกินวันที่10เดือน3เท่านั้นนะคะจะเป็นวันชนวันนะถ้าเกิดว่าพี่ๆสมาชิกหมดอายุในวันที่11เดือน3อย่างเงี้ยจะยังไม่สามารถต่อได้นะคะจะเป็นวันชนวันนะคะนับไป1เดือนนะคะสำหรับการต่ออายุนะ